หัวคีบไม้สำหรับรถขุด Backhoe PC 200 นะครับ สลัก 80 มิล นี่แบบหมุนได้นะครับ <coughs> สำหรับรถ Backhoe PC 200 ที่มีลาย piping อยู่แล้วก็ไปต่อเข้าได้เลยนะใช้กับลาย piping นะ ฮะ ปลายบูมห่างหู ปลายบูมปลายอาร์มนะครับ31 เซน ก็ระยะ center ตรงนี้ ระยะห่างนะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe 0816221299 นะครับ 0816221299 มีกระบอกนะ พยายามรีวิวให้ลูกค้าดูให้รอบๆนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจ นอกจากนี้ยังมีเครื่องจักรอีกหลากหลายนะครับ ขายเหมาก็ได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ลองโทรไปสอบถามได้ครับที่ Tractor Backhoe สาขาปากท่อราชบุรี 0816221299 นะครับ 0816221299 นะครับ มีเครื่องจักรหลากหลายนะครับเก่าญี่ปุ่นมาเรายินดี ที่จะ ลูกค้าต้องการซื้อเหมาเราก็ ยินดีขายนะครับ ตัวนี้ สายเส้นนี้ไม่ใช่นะ วางรออยู่ โอเคนะครับลองโทรไปสอบถามกันได้ครับ